พี่น้องครับมาถึงวัวของลุงอำนวยบ้างนะครับลุงอำนวยจะเป็นวัวตัวเมียนะครับผมวันนี้พบกับนายฮ้อยนะครับคนเปิดราคา
เยี่ยมมัน
มาเลยครับนายฮ้อยตัวไหนบ้าง
มีสิบตัวครับตัวโต
สิบ สิบตัวมีชุดมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวละเท่าไหร่
ตัวละสองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
ฮะ
สองหมื่นสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่ห้าร้อยมาดูตัวอย่างครับตัวนี้ด้วยไหมเนี่ย
นี่หนึ่งตัวครับ
ตัวนี้นะครับ สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ สูงประมาณเมตรยี่สิบห้าครับ
นี่ครับ
ตัวที่สองครับผม
นี่ครับ
ตัวที่สามนี่ครับตัวที่สี่นี่ไหม
เนี่ยครับ
นี่
ห้านี่ครับ
ตัวที่ห้านี่เออตัวนี้มีเชื้อเล่นะครับ
นี่ครับหก
ตัวหกอ้าวครับผม
นี่ครับตัวเจ็ด
ตัวเจ็ดตัวขาวนะ
ตัวขาว
ตัวขาวนี่นะครับ
ครับ
ตัวที่เจ็ดตัวที่แปดนี่ด้วยไหมเนี่ย
ใช่ใช่
แปดครับผม
ตัวที่เก้านี่
ตัวนี้ด้วยตัวใหญ่เนี่ยตัวเก้าเนี่ยครับ
ตัวใหญ่ด้วยครับ ก็สิบตัวนี้ครับ
นี่นับไปแล้วอ่ะ
เอาอย่างเอาอย่าง
นี่นับไปแล้วเออ
หนึ่งสองนี่นะครับ
ครับผม
สาม
สามตัวนี้ครับ
สี่ครับ
สี่หัวโล้นครับ
ห้า
ห้าครับ
หก
ครับผม
เจ็ด
ครับ
แปด
แปด เก้าตัวนี้มั้งเออ
เก้า
แล้วตัวเนี้ยสิบตัวนี้
อันนี้เก้าสิบนู่นครับ
อ๋อตัวนู้นไม่ใช่
ตัวนี้คู่แม่ลูกครับนี่นี่นี่
อ๋อโอเคโอเคนะครับ อ๋ออ๋อ นี่เป็นแม่ลูกกัน
ครับแม่ลูก
มาขอดูแม่ลูกครับ
นี่นี่
นะครับสิบตัวเมื่อกี้สองแสนสี่ห้าพันนะครับ
ใช่ครับ
ต่อได้
ต่อได้ นี่นี่แม่ลูก
ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับตัวที่ในห้อยจี้อยู่เนี่ยนี่นี่นี่
นี่ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะ
ครับ
ตัวแดงไหมลูกตัวผู้นั่นไหมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ราคา
สามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับ แม่นี้นะครับลูกตัวผู้ ครับผมแล้วก็วัวนางนี่ล่ะ
วัวนางตัวละสิบเก้าห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับวัวนางมีกี่ตัวครับ
นี่ครับ หนึ่งครับ
หนึ่ง ตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อสองเนี่ยนะ
นี่สอง หนึ่ง
สามนี่
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็ตัวผู้มีสองตัวครับ
หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับสามตัวตัวผู้ตัวนี้
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวละสิบแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ แบบนี้หมื่นเก้าห้าร้อยครับนางแดงนะครับ สูงเมตรสิบครับตัวนี้สูงเมตรสิบนะครับ แล้วตัวนี้ลูกตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ขายแม่ไปแล้วครับ
ขายแม่ไปแล้วเหลือแต่ลูก
ครับ
แบบนี้ราคาราคาเท่าไหร่
แบบนี้จะขายคู่กับตัวนู้นครับนู่นนู่นนู่น
อ๋อแบบนี้มีคู่นะครับเหมือนเหมือนกันอ๋อเอาตีตัวนี้เท่าไหร่
นู่นนู่นนู่น ตัวนี้หกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อยบาท
ครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
แต่ต้องการขายคู่นะครับตัวเดียวยังไม่ขายนะ
ตัวเดียวก็ขายครับ
อ้าวตัวเดียวก็ขายหกพันห้านะครับตัวเมียนะครับรอดหมื่นเจอแล้ววันนี้หนึ่งตัว หนึ่ง <laughs> หกพันห้าร้อยนะครับนี่ตัวนี้ครับ
ครับ
นี่ก็สิบเก้าห้าร้อย
ครับ ไง มีสามตัวชุดมัน
มีสามตัวหนึ่ง
นี่ ตัวนู้นตัวครับเอ้ย
หนึ่ง สอง
ตัวนี้ตัวนี้ราคาต่างหากครับ
เออ
นี่หนึ่งนี่ครับ
หนึ่ง
สองครับ
สองนี่นะครับ
ครับ
นี่นี่เป็นวัวนางใช่ไหมเนี่ย
วัวนางครับวัวสาว
หมื่นเก้าห้าร้อยครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ดีกว่าเพื่อนแต่อ้วนกว่าเพื่อน นี่ครับ แล้วตัวผู้นี่ล่ะ
ตัวผู้ตัวละสิบแปดห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับคู่กับตัวขาวเมื่อกี้จำกันได้ไหมนะ คร่าวๆนะครับชุดนี้ของ ลุงอำนวยครับลุงอำนวย ทั้งหมดกี่ตัวนะนายฮ้อย
ทั้งหมดสิบแปดตัวครับ
สิบแปดตัวครับวันนี้ต้องการวัวตัวเมียครับวันนี้เยอะจัดเยอะจัด ทั้งทีมงานม่วงทั้งของลุงอำนวยนะครับวันนี้มากันเยอะเลย สนใจก็มาดูได้นะครับ แบบนี้สิบแปดห้าร้อยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับตัวผู้
ตัวผู้นะครับนี่อยู่ในชุด นี่อยู่ในชุด สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะ
ครับสิบตัว
อ่า สิบตัวครับผมเอาฝาก
เหมาะเข้าขุนครับตัวนี้
สำหรับเข้าขุนนะครับชุดนี้สิบตัวเข้าท่าดีครับ มีเล็กมีใหญ่มีกลางมีปนกันไปนะครับนี่ก็เกินไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้ครับตัวนี้เข้าด้วย
นี่ก็ใหญ่แล้วครับ เอาละ โอเคครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับ
ครับผม เดี๋ยวเอาตังค่าตัวไปด้วย